สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้า สวัสดีทุกทุกคน สวัสดีพี่ป้านาอานะจ๊ะ มาแล้วจ้ะ วันนี้นั่งแต่งหน้าเลยนะจ๊ะ อีคังคากนะ มึงนี่อีควาย แดกกาแฟแดกเข้าไปเหอะ ไม่ต้องเอามาอวดหรอกอีเหี้ย อีหีเหม็นนะ อีหอยเน่า แหมทำมันแต่งหน้าทาลิป โอ้ย อีนมยานนะ ก่อนที่มึงจะทำเศรษฐกิจพอเพียง พอเพียงทุกคน แหมพูดผิดขอโทษขออภัยนะ มานั่งพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวมันถ้ามันมีคนมาถ้ามีคนมาซื้อบ้านมันพูดนะทุกคน ถ้ามีคนมาซื้อบ้าน มันก็จะไปหาที่อยู่มาอื่นใหม่นะ ไปอยู่บนดอยอีโคกกูรู้ว่ามึงพูดประชดประชันนะหน้าอย่างมึงเหรอมีเงินเท่าไหร่ก็หมดนะไอ้มูลมังเนี่ยนะมึงบอกว่าไงนะมันบอกว่ามูลมังเนี่ยนะมึงหาได้เหมือนกูไหมเนี่ยนะเนี่ยมึงมีอย่างกูไหมฮะมึงมีเอ่อขี้ค้านพวกมึงก็ไม่มีเหมือนกูหรอกนี่เป็นไงเป็นไงอีเฮียมึงไม่มีเฮียอะไรเลยนะมีแต่หมอยย้อนสอนอีสัตว์นะเมื่อเช้าไปส่งลูกนั่งป้อนข้าวลูกอ่ะน้ำไม่ล้างหอยไม่เอ่ออะไร <laughs> น้ำไม่อาบโทษทีทุกคนนะน้ำไม่อาบนะหอยไม่ล้างนะแล้วนั่งแดกนะเพิ่งมาอาบน้ำมาตอนเที่ยงครึ่งมึงพูดเองนะคลิปเพิ่งออกมาเมื่อกี้เนี่ยนะสิบเก้านาทียี่สิบแปดนาทีเนี่ยน้ำไปไปไปส่งลูกน้ำไม่อาบฟันไม่แปรงนั่งแดกข้าวกินป้อนข้าวลูกแล้วกินไปด้วยน่ะอีควายแล้วเพิ่งมาบอกว่าอาบน้ำตอนเที่ยงกว่านะอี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 โสโครกมึงมาดมกูเหรอมันพูดนะมันท้านะทุกคนมึงมาดมมึงเคยมาดมกูเหรอว่ากูเหม็นอีโคกไม่ต้องดมก็เห็นหน้ามึงเอาส้นตีนกาไว้ที่หน้ามึงเขาก็รู้แล้วอีสกปรกนะมึงก็บอกนี่ว่ามึงเป็นคนสกปรกแต่ลูกกูสะอาดใช่ลูกมึงต้องอาบน้ำไปโรงเรียนถ้าลูกมึงไม่อาบน้ำไปเรียนลูกมึงก็เหม็นลูกมึงก็เน่าลูกมึงก็สกปรกนะเด็กมันต้องทำให้มันตั้งแต่เช้านะมึงอะนะอีควายนะอย่าพูดเลยไอการที่มึงบอกว่ามึงขายบ้านแล้วมีเงินสักก้อนจะไปอยู่ที่อื่นเออไปอยู่เหอะอีเหี้ยคนสันดานปากพ่อยๆอย่างมึงอะอยู่ที่ไหน คนเขากำลังเกลียดนะบวกเวกโวยวายนะเออถ้ามีเงินนะค่อยจะให้ไอ้ไอ้ไอ้คิงคองไอ้เป๋นะปลูกเอ่อเลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงเป็ดโถ โถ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 นะมีการพูดว่าแล้วอย่ามึงพวกมึงอย่ามาพูดนะเนี่ยที่ก็มีทำไมไม่ทำกูไม่มีทุนขอไงนี่ขออีกแล้วขอแดกอีกแล้วนะมึงเนี่ยผลสุดท้ายก็จบก็มาจบกันที่เงินนะอะไรก็เงินอะไรก็เงินเนี่ยเขาเรียกว่าพวกอีหน้าเงินนะมีมีตอนมีแดกก็ไม่รีบทำพอไม่มีแดกเออค่อยมีมีเงิน รอค่อยมีเงินก่อนนะค่อยจะทำแบบนั้นค่อยจะทำแบบนี้โถอีเหี้ยนะมึงอย่าพูดเลยอีเหี้ยเก็บปากไว้อมหำสองนิ้วผัวมึงเหอะฮะอีควายหน้ามึงไม่ต้องเขียนหรอกคิ้วนะอีเหี้ยเอาบอกไปเอาถ่านน่ะถ่านที่ลูกมึงวาดรูปอะนะที่มึงซื้อมาหรือไม่หรือขี้ถ่านที่มึงก่อไฟน่ะเขียนซะอีสัตว์นะมี เอฟ ซี ส่งเครื่องสำอางมาเนี่ยค่อยก็ไม่ได้ซื้อเลยนะเวลาหมดก็มาส่งให้อีควายมึงซื้อเองก็บอกมาเหอะอีเหี้ยคนเขารู้นะ อย่ามานั่งตอแหลอย่ามานั่งปากพ่อยเลยนะสวยตายหายอีเหี้ยนะแหมเนี่ยถ้ามีเงินนะค่อยจะทำแบบนั้นนะค่อยจะเออสักก้อนหนึ่งเข้าไปอยู่ที่อื่นนะนะไปอยู่ที่อื่นแล้วเราก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงโถก่อนจะพอเพียงอะมึงมึงเอาพอแดกไว้ก่อนเถอะเอาให้พอแดกเถอะมึงอะฮะตอนนี้ไม่มีจะแดกอีเหี้ยส่วนไอ้แมงดาก็นั่งชี้แจงนะอีข้างๆก็นอนนะในคลิปไอ้เป๋ด่า เอฟ ซี ว่าอะไร ช้างเยะ ช้างเย็ดเลยอะทุกคนแม่งด่า เอฟ ซี อะฮะนะขอโทษขออภัยทุกคนแม่งด่าเลยอะมันด่าคอมเมนต์นั้นเลยนะอีโคกอะฮะอีโคกถ้าผีเข้าไปก็ว่าไปอย่างอันนี้ เอฟ ซี เขาเข้าไปเม้นดีๆอะเขาแนะนำมึงด่าเขาเสียหายอะฮะอีควายแล้วนอนนอนตอบคอมเมนต์นะอ่านคอมเมนต์อ่านไม่อ่านไม่ออกนะไอ้คำว่ารณรงค์ก็อ่านว่าลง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 อะไรเนี่ยนะมีการไปว่าเขาอีกนะเขียนหนังสืออะไรเขียนไม่รู้เรื่องอีควาย ทุกคนมึงอ่านไม่ออกอีเหี้ยนะมึงอ่านไม่ออกนะมึงอ่านได้คำ basic basic คำง่ายๆนะไอ้คำที่มันผวนและคำยาวๆนะใช้พยัญชนะหรือตัวการันนี่อีโคกเปิ๊กนะและไอ้เมลที่เมลอ่ะที่ผัวมึงเข้าไปตอบและใช้ช่องใหญ่มึงตอบอ่ะแล้วยาวๆนะด่า เอฟ ซี เนี่ยฮะไอ้หน้าตัวเมียนะเออครับเออพวกพี่น้องต้องใจแหมพูดครับผมนะพูดภาษาไทยไอ้หน้านอแตดนะไอ้ไอ้บักคุกขีไอ้ตำตับตับตำไส้ตำพุงไอ้หน้านอแตดไอ้ไอ้หมาสี่พ่อสี่แม่มึงฮะมึงจะชี้แจงทำพ่อมึงเหรอฮะข้างล่างคอมเมนต์เขายังบอกว่าทำไมไอ้เป๋มึงทำไมต้องดึงคอมเมนต์มาให้เมียมึงด่านะทีละคำทีละประโยคฮะไอ้เหี้ยมึงก็ตัวปั่นฮะไอ้หน้านอแตดนะไอ้ส้นตีนนะมึงนี่หาแดกกับคำคอมเมนต์นะนะมึงขอบคุณเขาบ้างไหมฮะมึงลืมบุญคุณที่เขาเข้าไปเม้นแล้วมึงดึงฮะเพื่อให้มึงดึงคอมเมนต์ขึ้นมาด่าแล้วมานั่งทำเป็นคลิปหาแดกทุกวันทุกวันเนี่ยฮะมึงมีความเจริญมากนักเหรอฮะไอการที่พวกกูด่ามึงเนี่ยกูมาด้วยใจกูไม่ได้มาขอแดกมึงเข้าใจไหมกูมาด้วยใจนะไม่เสียเวลานะกูมีเวลากูก็มาด่าไม่มีเวลากูก็ไม่ด่านะกูมีเวลากูก็มาพบปะ เอฟ ซี ทุกคนที่เขาโดนมึงด่ามึงเข้าใจไหมไอสัตว์นะไอหน้าส้นตีนไอหมาสิพ่อสิแม่มึงฮะมึงอะนะด่าผู้หญิงเสียๆให้หายพอหน้ากล้องทำคลิปครับต้องเข้าใจผมนะครับผมอะต้องต้องต้องทำคลิปนะหาหากินนะเอ่อเอ่ออย่ามาอย่ามาใส่ร้ายเราอย่ามาว่าเรานะเม้นเราหาว่าหาว่าผมขโมยลำโพงนี่เป็นไงพูดภาษาไทยไอ้หน้าหนอแต๊ดนะไอ้ส้นตีนนะมึงอะนะอย่ามาแถอีโคบอกว่าไงนะเออคนนั้นน่ะมันบอกว่าคนที่ชื่ออที่มาทวงลำโพงอ่ะอ๋อ เมื่อวานพ่อพ่อลิลลี่โทรมานี่กูไม่เชื่อนะขนาดพวกมึงไปหาถึงที่อ่ะมึงเขายังไม่อยากเจอมึงเลยเนี่ยอีคกนะเออพ่อลิลลี่โทรมาว่าอีตาคนเนี้ยเมาเหล้านะเออยืมเงินพ่อลิลลี่ไปห้าพันเนี่ยเขาทวงเนี่ยยังไม่เอามาคืนเขาเลยรีบเอามาคืนเขานะเขาหาเช้ากินค่ำนะเนี่ยเงินห้าพันน่ะต้องเยอะนะน่ะเอาของเขาไปน่ะเอามาเฉงเขาด้วยนะโถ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  ลำพังพวกมึงไปหาเขาถึงที่อ่ะเขายังไม่ต้อนรับพวกมึงเลยเป็นไงหน้าแหกนะไปตามหาเขาตรงนู้นตรงนี้นะเขาไม่อยากสวรรค์ในเขาเรียกอะไรเสวนากับพวกมึงนะอีควายอีปึกนะไอ้หน้าตัวเมียนะไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะไปส่งลูกเสร็จแล้วก็นอนนะอีไอ้เป๋นั่งชี้แจงเอามือเกาด่าอีคกนะลูบตูดนะเออขอหอมหน่อยขอหอมหน่อยขอเมียจะจะหอมอีข้างๆนะทุกคนนะในคลิปไอ้เป๋นะเสื้อเขียวนะขอหอมหน่อยขอหอมหน่อยแม่แม่ถ้าหอมเสร็จเราก็เข้าห้องกันมานี่เป็นไงชวนกันไปสี่ <laughs> ไอ้จังไรอะมึงนั่งชี้แจงอยู่มึงเงียบเลยใช่ไหมฮะไอ้สันตีนนะมึงเนี่ยมึงจังไรมากเลยนะมึงทำคลิปอยู่เนี่ยฮะเป็นไงอีคังคกนอนคงเอามือไปลูบดากลูบนมอีคกอ่ะฮะหำตั้งไงชวนอีคกเข้าห้องแม่แม่ขอหอมหน่อยโถ่ไอ้ไอ้จังไรฮะมึงไม่ต้องมาสร้างภาพนะเออหลานลิลลี่หุงข้าวเออค่อยก็มานั่งเฝ้านางจะได้ไปทำอย่างอื่นนะโถไอ้เหี้ยนะทำเป็นแข้งสายข้าวทำเป็นโอ้ยทำเป็นพ่อบ้านโถย ไอ้ไอ้หน้านอตัดนะไอ้ไอ้ไอ้จังไรไฟไหม้นะไอ้ไอ้ตำตับตำป้อยตำไส้ตำไส้ตำพุงนะไอ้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 หุกคีนะไอ้ไอ้หน้าตัวเมียนะกินแรงนะกินแรงเด็กผู้หญิงนะสร้างภาพเนี่ยพอคลิปลูกนั่งกินข้าวเนี่ยเออต้องเออต้องลูกค่อยเนี่ยต้องป้อนนะนะไอ้เหี้ยเขาบอกมาให้ลูกนั่งดูจอมึงก็ยังเอาให้นั่งดูจอเอาทำเข้าไปเยอะๆนะทำเข้าไปเยอะๆอะไรที่เหี้ยๆอะไรที่เขาแนะนำพวกมึงก็ไม่ก็ไม่ทำกันแถมดึงคอมเมนต์ขึ้นมาว่าเขาเสียหายพอเขาด่ากลับไปก็มานั่งชี้แจงส่วนอีเปียเมียไปไหมเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะไปส่งลูกซึ่งอาบน้ำนั่งนมยานแหนทาปากโถอีเหี้ยไม่เอาขี้ลูกมึงทาแทนวะฮะทำเป็นหน้าลอยหน้าลอยตาปากเบี้ยวปากบูดอีสัตว์จะเตะเสยปากแม่งเลยอีส้นตีนนะมึงนี่อีเหี้ยไม่มีไม่มีรู้สึก เขาเรียกอะไรนะผิดชอบชั่วดีนะนะมึงฝันไปเหอะคนชั่วอย่างพวกอย่างพวกมึงอะนะให้มึงไหว้เจ้าที่ยังไงเนี่ยเขาก็ให้มึงแค่ มอมอแม่แม่นะถูกแค่นั้นแหละหวยอีเหี้ยคนอย่างมึงอะไม่มีหรอกรางวัลที่หนึ่งอะนะ คนบาปอีพวกพวกเป็ดนะพวกเป็ดด่าพ่อล่อแม่นะเอาแม่มาด่านะส่วนอีหมอยก็ทำไงรักลูกเขยโอ้ยโอ้ยเบาเป๋เนี่ยก็ก็เป็นลูกเขยก็เหมือนเป็นลูกชายคนหนึ่งนะค่อยจะมาชี้แจงค่อยจะมาการันตีอย่างงู้นอย่างงี้โถอีหมอยเก็บปากไว้อมใครก่อนไหมฮะอีควายเอ่อคนไทยก็มีแต่คนคนดีและคนไม่ดีคนลาวก็มีคนดีไม่มีโถมึงเอาเวลาไปดูลูกมึงกับไอ้ที่กับกับอะฮะนะมันจะดีดมึงนะมันจะไอ้มันจะมันจะมันจะ ขอตังค์มึงหรือว่ามันจะขุดบ้านมึงอะจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แล้วไอ้ควายอีหมอยอีแก่แก่กะโหลกกะลานะพวกมึงนี่แม่งไม่มีอย่างอายนะหน้าด้านหน้าทนนะ หน้าหนาเขาเรียกหน้าหนานะหน้าหนาหน้าด้านนะมึงลืมเขาลืมแล้วเหรอว่ามึงจะอยู่ในพฤติมึงจะทำตัวและทำพฤติกรรมใหม่ปรับตัวปรับพฤติกรรมพวกมึงปรับอะไรวะฮะดีแตกไงดีแค่เขามาเตือนหลังจากนั้นพวกมึงก็ดีแตกไม่สำเนียกนะนั่งแดกกาแฟนะทำรอยหน้ารอยตาคุยกับ เอฟ ซี นะด่าเขาเสียนเอหายมึงกูงั้นมึงอย่างนี้นะอีควายด่าเขาอย่างงู้นแช่งเขาอย่างนี้ไปทำเมลมาใหม่เออ ก็เผาผัวมึงอะยังมาสร้างผัวมึงยังเป็นไอ้เป๋ร้อยเมลพันเมลอยู่เลยฮะก่อนที่จะด่าคนอื่นอะมึงด่าผัวมึงก่อนไหมผัวมึงก็ตัวดีเลยไอ้เหี้ยนะไอ้หน้าตัวเมียนะไอ้ตำตับตำปอดตำไผ่ตำพุงไอ้หน้านอแตดนะไอ้หมาสิบพ่อสิบแม่มึงนะไอ้เหี้ยว่างๆก็เอาขี้ลูกมานั่งแดกซะนะพวกมึงทำเหี้ยอะไรนะเป็นเจ้านายตัวเองนะเกาะ YouTube แดกเนี่ยทำเสร็จทำคลิปเด็ดก็นั่งนอนนะว่างมากก็ไปสีกันซะไอ้เหี้ยนะมานั่งรูปดาบรูปรูปแตดกันอยู่เนี่ยนะเอามือเอามือคำ ดากอีคกนะแล้วก็นั่งชี้แจงไปด้วยทุยไอ้จังไรเอ้ยมึงนี่แม่งเหี้ยจริงนะไอ้โรคจิตนะแม่งจังไรจริงๆทุกคนคลิปเนี้ยนะนะไอ้เป๋นั่งชี้แจงอ่ะเอามือลูบดากอีคกนะนะชวนกันไปสี่เนี่ยฮะไอ้ควายไปก่อนเด้อผิดพลาดประการใดขออภัยนะจ๊ะสวัสดีจ้ะ